มาแล้วครับขบวนห้าห้าเก้านะ ก็ ตองห้าก็ออกบ้านแฮดนะ ห้าห้าเก้าก็ออกบ้านไผ่นะครับ ก็ห้าห้าเก้าขบวนนี้ต้นทางแก่งคอยนะครับหนองคายนะครับ เมื่อกี้ตองห้าได้ห้าสองสองศูนย์นะฮะ คิว เอส วาย ก็ห้าสองสองศูนย์นี่เพิ่งทำห้าหกศูนย์กลับไปเมื่อวานนะ ถึงแก่งคอยก็น่า จะเอามาทำตองห้าเลยนะพอตองห้ามาถึงแก่งคอยก็น่าจะเอาหัวนี้มาทำเลยนะ ไม่ได้พักเลยฮะถ้างั้น <laughs> ห้าสองสองศูนย์ ห้าห้าเก้าวันนี้ได้ CSR นะฮะหัวเหลืองมาเลยนะครับ CSR ห้าหนึ่งหนึ่งสามนะทำขบวนห้าห้าเก้าวันนี้นะครับ ไล่กันไปสถานีต่อสถานีเลยนะฮะวันนี้รถสินค้านะฮะ